พามาดูอากาศเชียงรายนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็6 โมง 6 โมง 29นะครับ ใกล้จะมืดนะใกล้จะมืดแล้ว แต่มันมืดก่อนนะครับ มืดก่อนเพราะหมอกควันนะครับ มาดูนะครับ พาไปนะครับ พาไปนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับ ไปกันครับ ไปกัน ดูบรรยากาศไปนะครับ ดูบรรยากาศไปนะ ครับ ข้างหน้ามองทางแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ หมอกควันด้วยครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6:30นะครับ 6:30 6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวนะครับ บรรยากาศเชียงรายนะครับ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ไปแม่สายมานะครับ จะกลับแม่จันนะครับ บรรยากาศไปครับ
ไม่ได้มีไหวขันมาและฉันก็ไม่อยากเข้าไปไหนนะ ถึงรักเธอ
สวัสดีครับ ไม่มีใครดูนะ ไม่มีใครดูไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะครับ
เพื่อนบอกอย่าเข้าไป
โอเคนะครับ ดูกันนะครับ ดูกันนะครับ บรรยากาศดีๆของเชียงรายนะครับ ตอนนี้นะครับ เต็มไปด้วย PM 2.5 นะครับ เกินขนาดนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูนะครับ
แต่ก็ทำอะไร
มืดไปหมดนะครับ
มองเธอเดินจากไป
จะออกจากรถก็ ไม่อยากจะออกแล้วนะ
พอเพิ่งรู้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า เป็นแค่เงา
ตอนนี้ก็เดินทางจากแม่สายนะครับ จากแม่สายมาจะไปอำเภอแม่จันนะครับ มาอำเภอแม่จันบ้านผมเองนะครับ ดูกันนะครับ ดูกันตลอดทางนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีๆกลายเป็น บรรยากาศแบบนี้ไปเลยนะครับหมอกควันนะครับทุกๆปีนะครับ
โอ้ ว่ารักไม่ได้ที่วายทักมาและฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
ดูกันไปครับ <laughs>
ถึงรัก
ดูกันไปนะครับ
เธอเพียงใด แต่พูดถึงคุกที่ไรเพื่อนก็อย่าเข้าไป
เข้าไป
นะ
นะ ถ้าข้างในสบายก็คงไม่
ถ้าข้างในสบาย คงไม่ออกมา โอ้ได้แต่มอง และก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจากไป
เป็นของเขา
เป็นของเขา พอเพิ่งรู้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า
โอเคครับขอจบการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทาง Facebook นะครับ
ฉันเป็นแค่เงา ไม่มีตัวตน
โอเคครับ ให้ดู พอสมควรนะครับ ครับโอเคครับ